เราไม่สามารถที่จะเล่นละครคู่กันได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว เราต้องไปเจอพระเจอนางคู่อื่นอยู่แล้ว ก็อยากไม่อยากจะให้คู่คนอื่นเนี่ย พระนางในช่องเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเราหรอก พอเราไปเล่นกับคนอื่น แฟนคลับเราก็จะไปด่าด่าคู่ของเรา หรือว่าด่าคู่ของมุกอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะเอางานที่ไหนมาทำ
สวัสดีค่ะข่าวสดจุดเกิดเหตุ ว้าว วันนี้เรามาคุยกับพระเอกหนุ่มสุดหล่อเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลจากละครเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ที่ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีเรื่องของแฟนคลับเข้ามาทำให้ปวดหัวอยู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะเรื่องที่ชอบเข้าไปคอมเมนต์พระเอกนางเอกที่เล่นคู่กับตัวเอง หรือคู่จิ้นอย่างสาวมุกดา โดยพระเอกหนุ่มเปิดใจว่าเคยออกปากเตือนแฟนคลับแล้วเพราะกังวลว่าจะไม่มีนางเอกคนอื่นอยากร่วมงานด้วยค่ะ
จริงๆผมเชื่อว่าทั้งตัวเข้มและตัวมุก ถ้าเกิดว่าเขาเอ่อถ้าเกิดว่าเจอคนที่รักคนที่ที่จะมาเป็นแฟนกันจริงๆ มันก็ควรที่จะให้เกียรติเขา ในส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยฮะ เราก็ไม่ควรที่จะปิดแล้วเราก็เชื่อว่าเขาก็แฟนๆก็คงจะเปิดใจ ก็คงจะยอมรับก็เหมือนแฟนคลับก็เหมือนคนในครอบครัวเราอะเราชอบใครเขาก็น่าจะชอบด้วย ต้องต้องบอกก่อนอย่างนี้ว่าทั้งมุกและเข้มเองเนี่ยโตมาจาก โตมาจากละคร ทุกคนก็จะจิ้นมาจากละคร เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจิ้น สิ่งที่ทุกคนอยากให้มันมันเป็น มันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันก็ก็ก็อยู่ที่คนสองคนนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้จมปักมากจนเกินไป เพราะว่า พอเราไปเล่นกับคนอื่น แฟนคลับเราก็จะไปด่าด่าคู่ของเรา หรือว่าด่าคู่ของมุกอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะเอางานที่ไหนมาทำ เพราะการทำแบบนั้นมันก็มันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับตัวเรา รักเราชอบเราช่วยเชียร์เราในทุกๆเรื่องดีกว่า ก็มีบอก มีมีมีแจ้งกัน เพราะว่า มันก็มีผลกระทบ กับหลายๆ ครั้งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าผมจะไปคู่การ์ตูนหรือว่าไปคู่ใครก็แล้วแต่มันก็จะมี มีเรื่องราวกลับมาว่าแฟนคลับของเข้มมุกไปว่าของคนนู้นไปว่าเรื่องคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่น่ารักเลยทำไมไม่ช่วยไม่ช่วยแบบว่าช่วย support เราอะไรเงี้ยเพราะงานทุกงานมันคืองานที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกับทุกๆคนการทำงานของแต่ละที่เราก็ต้องเป็นทีมกับทุกๆคน ไม่ใช่ว่า เอ่อเราทำงานเต็มที่แต่เราโดนว่าแค่เรื่อง เรื่องทุกคนไปไปว่าไปว่าคู่ของเราเงี้ยเราก็เราก็รู้สึกว่า fail fail หน่อยอะไรเงี้ยเสียใจหน่อยที่ทุกคนปิดกั้นมากเกินไป คือซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นแฟนคลับเราจริงๆถ้าถ้าอยู่กับเรามาจริงๆ ทุกคนจะค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็จะคอยให้กำลังใจทั้งตัวเราแล้วก็คู่ของเรามาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับผมแต่นี่มันเป็นส่วนน้อยมากๆ ส่วนน้อยมากๆที่ที่ไปไปว่าคู่ต่างๆของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็ก็จะบอกถ้าถ้าเกิดว่ารู้จักกันก็ช่วยเตือนกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็น่าเห็นใจทั้งหนุ่มเข้มและสาวมุกดา แฟนๆก็เปิดใจกันหน่อยนะคะ เคลียร์เรื่องแฟนคลับกันแล้วขอถามหนุ่มเข้มกันแบบตรงๆเลยว่า ตอนนี้พร้อมมีแฟนไหม ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าพร้อมมากค่ะ
ผมพร้อมมาตลอดแต่เพียงแค่ว่า มันด้วยจังหวะด้วยอะไรมันยังไม่ใช่มั้งครับยังไม่ใช่ยังไม่เจอคนที่ใช่มั้งครับ เพราะด้วยเราก็ทำงานแบบหนักมากๆแล้วเราก็อยากได้คนที่มามาคุยกับเรามาเป็นแฟนเราแล้วอยากได้ความสบายใจอยากได้ความเอ่อความเบาเบาใจถ้าเกิดว่าเรามีแฟนเข้ามาในช่วงที่เราเราทำงานหนักๆแล้วมาหนักเรื่องแฟนต่อเราก็คงไม่ไหว จริงๆเราก็เปิดใจมาตลอดเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองครับ ส่วนใหญ่จะนอกครับนอกวงการเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าเข้าใจ ในรูปแบบการทำงานของเราทำไมต้องทำหนักขนาดนี้แล้วถ่ายละครมันเหนื่อยอะไรยังไงพอมันมีปัญหาอย่างเงี้ยมันมันทำให้เราเหนื่อยเพิ่มเราก็ ไม่มีดีกว่า ถ้ามีปัญหาก็ตัดออกถ้าเข้ามาแล้วเขาค่อนข้างที่เข้าใจเรามากๆเราก็คบต่อ ถ้าเข้ามาแล้วไม่ไม่เข้าใจเราเราก็บายบายคือเราไม่ได้ไม่ได้กลัวตัวเราผิดหวังหรอกแต่เรากลัวเราทำให้เขาผิดหวัง เพราะมันด้วยอารมณ์ของการทำงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวิง ทำงานถ่ายละครมันก็จะเดี๋ยวก็ถ่าย เลิฟซีนเดี๋ยวก็ฉากดราม่าเดี๋ยวก็มีความสุขมันจะสวิงอยู่ในตัวอยู่แล้วในแต่ละวันมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราความเหนื่อยของตัวเองมันไปทำให้เขาไม่สบายใจหรือว่าเราไปพูดคำพูดแรงๆเพราะว่าด้วยความที่เราก็เป็นคนพูดตรง ต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรเราก็จะพูดตรงๆถ้าเกิดว่าเขามางองแงเราอาจจะพูดตรงๆแล้วทำให้เขาเสียใจก็ได้ เรากลัวแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยฮะแต่มันก็ไม่เสมอไปที่เราจะพูดไม่ดีหรือพูดแรงกับเขามันก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่มันเหนื่อยมากๆแล้วเรามาโดนงองแงใส่อย่างเงี้ยเราก็คงจะแบบว่าเฮ้ยเราไม่โอเคกับแบบนี้ถ้าเกิดไม่สบายใจที่อยู่ก็คงไป